ศิษย์เซ็นมีครู เล่มสอง เรื่องที่ สิบสี่ จิตจะรู้แจ้งด้วยการบำเพ็ญเพียร ไม่ใช่ด้วยกาลเวลา พระโพธิธรรมสังฆปรินายกจะเป็นองค์สุดท้ายสายอินเดีย และเมื่อมาสู่เมืองจีนแล้ว คือสังฆปรินายกองค์แรกของจีน ตามหลักฐานเขาจารึกการสืบทอดกันมาอย่างนี้ สหายเอ๋ย พระโพธิธรรมเมื่อมาอยู่เมืองจีนแล้ว การจารึกเรื่องราวนั้นจะเอ่ยนามเป็นจีนว่า ตาโม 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 เรียกชื่อย่อจากคำสุดท้าย ธรรมะ อ่านเสียงจีน ตาโม แล้วพวกเรารู้จักกันในนามว่า ตั้กม้อ ในภาษาแต้จิ๋ว ต้าโหม ในภาษาจีนกลาง ชาวญี่ปุ่นนั้น เขาอ่านจากตาโม เป็นเสียงญี่ปุ่นว่า ดารุมะ จากนี้ไปพระโพธิธรรมจะรู้จักกันในนามว่าท่านตั้กม้อตลอด ในอาณาจักรแห่งเซนจะให้ความสำคัญเรื่องจิตของมนุษย์ การเกิดของจิตเป็นบรมธรรม ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ประกาศต่างมีจุดเริ่มต้นออกจากประตูธรรมนี้คือ จิตเกิดสรรพธรรมเกิด จิตดับสรรพธรรมดับ สรรพสิ่งล้วนเกิดจากจิตนี้ จิตหนึ่ง จิตเดียว ทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าจิตจะรู้แจ้งด้วยจิตของตนเองนั้น ไม่ใช่ของง่ายเลย ด้วยกาลเวลาต้องผ่านการบำเพ็ญ บำเพ็ญเพียรทางจิตจนเข้าใจด้วยตัวเอง เริ่มจากการเข้าใจธรรมชาติ การเข้าใจสรรพสิ่ง การเข้าใจตนเอง เพียงข้อความสั้นๆ เพียงแค่นี้เป็นด่านแรก ที่จะเข้าไปสู่อาณาจักรเซน มิใช่ของง่ายเลย ขอฝากเป็นข้อคิดข้อพิจารณาศิษย์เซนทั้งหลายในเมืองจีนนั้น ต่างมีประวัติบันทึกเกี่ยวกับการบรรลุถึงขั้นที่มั่นคงว่า จิตรู้แจ้งด้วยตัวเองของแต่ละคนนั้น ต้องอาศัยกาลเวลานานพอสมควร ตามบารมีของตนที่ได้สั่งสมติดตัวมาแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลย มาถึงยุคปัจจุบันเมื่อเราอ่านหนังสือ เขาบันทึกไว้สั้นๆ พวกเราต้องอ่านอย่างจิตปกติตามสบาย อย่าคิดตามจิตเรา อ่านเพื่อประสบการณ์เพื่อเป็นตัวอย่าง เพื่อจิตของเราจะมีสิทธิ์เข้าใจธรรมชาติในตัวเรา Self Nature หรืออีกวลีหนึ่งคือ Buddha Nature นั่นเองเซนจะให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นเรื่องราวของศิษย์เซนในราชวงศ์ถัง เมื่อพันปีเศษโน้น มีประมาณหนึ่งร้อยเรื่อง หรือหนึ่งร้อยเหตุการณ์ ทุกเหตุการณ์จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตรู้แจ้ง รู้แจ้งด้วยตนเอง ต่างมีประสบการณ์หลากหลายไม่เหมือนกันเลยจากเรื่องราวในหนังสือนี้จะนำผู้อ่านได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งจิตใจโดยตรง ไม่อ้อมค้อม ไม่เกี่ยวกับความรู้ หรือข้อมูลทั้งหลายแต่อย่างใดเลย เซนจะวกเข้าหาจิต มุ่งตรงไปที่จิต จิตนี้ จิตหนึ่ง จิตเดียวเป้าหมายของเซนอยู่ตรงนี้เอง ขอจงโชคดีในอาณาจักรเซน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด